นะครับกต็ต้องสงสารรายนามนะครับมี20รูปที่มา,มาด้วยมาด้วยจิตนะครับมาด้วยใจที่มาช่วยงานนะครับพระคุณเจ้าแล้วนกะ็พระคุณเจ้าที่มาร่วมง,งานนะครับต้งมีเยอะมากเลยตอนนี้แฟนก็หายเจ็บแล้วครับ หมา,มาไม่ได้เยมาพูดดีเยี่ยมเลยเพื่อนพ่อพอจัดมากว่า ว่าไงเพื่อนขึ้นไปั้าบนไปแล้วเนอะไรอ่ะอาจารย์อาารุพลน่ะไม่ใช่กาึกฮะ